สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้ของพัดลมนะ ยี่ห้อฮาตาริ นี่ครับ นี่ครับ ตัวพัดลมมันหมุนช้านะ ก็จำเป็นเปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้มันเสื่อม มันเสื่อมนะครับ ไม่ได้เสียนะครับ มันหมุนช้า มันหมดแรงนะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 นี่แทบจะไม่หมุนเลย เบอร์ 3 ก็หมุนเหมือนเลข 1 เลย แต่มันช้าๆนะครับ ผมลืมถ่ายคลิปตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะว่าผมทยอยทำ เวลาผมมีน้อย ตอนเช้าผมก็ถอด ช่วงบ่ายๆผมมารับไอ้ตัวเล็กผมก็มาทำนี่ครับ หลังจากเลิกเรียนนะ ตอนนี้ประมาณ 4 โมงกว่าละ ก็ถอดไว้แล้วมาเปลี่ยนแล้วครับ บัดกรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการบัดกรีแล้วก็ตัวนี้ก็ถอดออก เขาเรียกตัวอะไรไม่รู้ ไอ้ก้อนดำๆเนี่ย มันอยู่ตรงหัวของพัดลมเนี่ยครับ ก็ได้เปลี่ยนแล้ว ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมมีอะไหล่เก่า ผมจำได้ว่าผมเคยมีอยู่ ไปค้นเจอนะครับ ผมก็เลย เอ๊ะ พัดลมผมไม่หมุนพอดี นึกออกก็เลยทำการเปลี่ยนซะเลย ตอนนี้ลองเสียบปลั๊กเสียบอะไรแล้วนะครับ เทสดูแล้วนะครับ หมุนนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หมุนนะครับ เบอร์ 1 นะครับ นี่เบอร์ 1 นี่ครับ หมุนแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ใส่ โอเค ปิดก่อนครับ ยังไม่ได้ใส่ก้านพัดลมเนาะ ก็หลังจากที่ถอดไปก็ทำความสะอาดนะครับ โดยใช้แปรงนะ นี่ครับ ใช้แปรงขัด ขัดพวกนี้ขัดให้มันสะอาดสะอาดนะครับ ขัดรอบๆ ทำความสะอาด การปัดกีก็ไม่ยากนะครับ ปัดกีก็ใช้ท่อหด นี่ครับ ท่อหดพวกนี้ครับ หาให้มันตรงกับสายนี่ครับ ให้มันสวมเข้านะครับ แล้วก็ค่อยๆสวมเข้าไปก่อน แล้วก็ตัดสายแต่งสายปัดกีนะ ใช้น้ำยงน้ำยาเคลือบตะกั่วนะครับ พื้นฐานในการทำเอง อันไหนทำเองได้ก็ทำนะครับ ค่อยๆทยอยทำ โอเค ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ทำความสะอาดเก็บทรงเก็บสาย ตอนนี้ปลั๊กเสียบอยู่นะครับ ปลั๊กไฟเสียบอยู่ อย่าเพิ่งไปแตะต้องอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราให้มันปลอดภัยกว่านี้เราก็ถอดปลั๊กก่อน อันนี้ผมเทสนะครับ ถอดปลั๊กก่อน ถอดแล้วนะครับ นี่คือปลั๊กพ่วงอีกที ปลั๊กตัวนี้มีฟิวส์นะครับ อันนี้ปลั๊ก DIY ของผมเองนะครับ ใครอยากทำก็ ทำได้นะครับ เป็นแนวทาง อันนี้เดี๋ยวผมจะประกอบคืนละ ตอนนี้ไฟก็อาจจะมีนิดหน่อยมันเลี้ยง แล้วก็ตอนนี้ได้ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พยายามยึดให้มันพอตึงๆมือก็พอนะครับ ไม่ต้องไอ้นี้มาก มันเป็นพลาสติกก็โอกาสแตกก็มีนะครับ ถ้าเกิดเราขันแน่นมาก ขันพอตึงๆมือเนาะ นี่ครับ ไม่รู้เกลียวมันเริ่มที่จะหวานได้ยัง ขันพอประมาณพอให้มันตึงหยุดยึดได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียวนะครับ เสียว เสียว มันเป็นพลาสติกนะครับ ตอนนี้จับได้ โอเค สะอาดสะอ้านครับ ภายนอกนะครับ ภายในตรงนี้ก็ยังมีฝุ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆปัด ใช้แปรงเท่าที่มีอยู่นะครับ เนี่ยแปรงพวกนี้นะครับ ครับ ปัด ก็ค่อยๆปัดเท่าที่ปัดถึงนะครับ ไม่ต้องไปถึงขนาดถอดเป็นชิ้นๆมานะครับ อย่างนั้นมันเวอร์เกิน อันนั้นเป็นช่างละ ของผมเนี่ยไม่ได้ช่างนะ แค่พอแกะได้บ้างนิดๆหน่อยๆ พอได้ศึกษามีใน YouTube นะครับ ว่าอาการเสียเป็นอาการอย่างนี้อย่างนี้มันตรงกับของเขาไหม ก็ทำตามเขา อันนี้ก็ดูจาก YouTube ดูจาก Google นะครับ ในการทำให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ อันดับแรกก็คือมันเสื่อมสภาพนะครับ ถ้าเราถอดไม่เป็นเราก็ถ่ายรูป แล้วก็เอาไปเทียบกับร้านอะไหล่ ร้านอะไหล่ก็มีขายตามพวกอะไหล่รถยนต์หรืออะไหล่พัดลมหรืออะไหล่ตามร้านช่างต่างๆ ลองนำมาให้เขาดูว่าเขาอาจจะมีนะครับ เอาตัวที่มันใกล้เคียงหรือเอาตัวที่ไม่จำเป็นต้องเอายี่ห้อไหนก็ช่างขอให้สเปคนี้ให้มันตรงกันที่สุดนะครับ นี่ของเดิมมันเนาะ นี่ของเดิมมัน ตัวนี้ตัวที่ผมถือ อันนี้ถ่ายหัวกลับด้านนะครับ ไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะครับ โอเค อันไหนที่เปลี่ยนเองได้ทำเองได้ก็ทำเลยครับ ส่วนการประกอบเข้าออก คงไม่ต้องอธิบายนะครับ น่าจะเป็นๆกันอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นพัดลมตัวสูงสามารถยืดได้นะครับตัวนี้ โอเคทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำคลิปกัน โอเคนะครับ แค่บอกสาเหตุเผื่อบางคนเขารู้บ้างหรือไม่รู้บ้าง คนที่รู้กดผ่านนะครับ คนที่ไม่รู้ก็สามารถเอามาเป็นแนวทางได้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ทำให้พัดลมหมุนเร็วขึ้นตามปกตินะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม ประกอบแล้วนะครับ ค่อยๆประกอบนะครับ แรงมากเลยครับ ดู ดูนะ นี่ครับ ตอนนี้ผมปิด โอเค ครับ เปิดเบอร์ 1นะครับ ดูนะครับ โอ้โห ถูกใจครับ ประทับใจแรงมากครับ ค่อยๆประกอบนะครับ การประกอบก็ไม่ยากนะครับ อย่าขันน็อตตัวใดตัวหนึ่งให้มันแน่นเลยนะครับ ขันพอให้ตัวน็อตเข้าไปได้ก่อนนะครับ เอาตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวตูดสวม แล้วก็สวมน็อต แล้วก็มีที่ปิดรู คือถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นแหละครับ ค่อยๆใส่เนาะ ของผมมันเป็นรุ่นนี้นะครับ ฮาตาริ เปลี่ยนนี้เปลี่ยนรอบที่ 3 แล้วนะครับ รอบแรก เปลี่ยนรอบแรก รอบที่ 2 นี่เปลี่ยนรอบที่ 2 นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันไหนที่พอทำเองได้ทำนะครับ นี่ครับ ฮาตาริ เป็นตัวที่มันยืดได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณไม่เกินพัน 700-800 นะครับ ตัวนี้ จะมีน็อตตรงนี้ 3 ตัวนะครับ คงไม่ยากแล้วครับ ในการเปลี่ยน ในการถอดชิ้นส่วนภายนอกออก แล้วก็เปลี่ยนไอ้ตัว ไม่รู้เขาเรียกอะไร ตัวคาวปาหรือตัวซิตเตอร์ หรือตัวซีหรือตัวอะไรไม่รู้ครับ ตัวนั้นนะครับ ตัวดำๆนะ <laughs> ที่ถ่ายไว้ในวิดีโอ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผมเป็นคนใช้งาน อันไหนที่พอได้ลักจำเรียนรู้ เห็นเขาบอกตัวนั้นเสียก็เลยซื้อมาใส่ แล้วก็ศึกษาใน Google ใน YouTube ก็เลยซื้อมาทำเองได้ เอาตัวอย่างไปซื้ออะไหล่ แต่ผมเผอิญผมมีอยู่แล้วนะครับ <laughs> มีอยู่แล้ว มีนานแล้วไม่รู้ว่าซื้อไว้แต่เมื่อไหร่นะครับ ผมก็เลยเอามาเปลี่ยน ไอ้ตัวเดิมตัวเก่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เป็นตัวอย่าง เวลามันเสียนะครับ จะเก็บไว้เป็นตัวอย่าง เนี่ยตัวเดิม ตัวนี้ก็ถูกเปลี่ยนมาแล้วนะ ตัวเดิมผมถ่ายรูปอยู่ในเครื่องเนี่ย ตัวนี้ก็ถูกเปลี่ยนมาแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวผมจะติดไว้ว่ามันเสื่อม แต่มันยังใช้ได้อยู่เบอร์ 3 แต่เบอร์ 3 เราเปิดเบอร์ 3 เนี่ยมันเหมือนเบอร์ 1 ตัวนี้มันเสื่อม ได้ปัดกีออกนะ นี่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเอาไว้ นี่ครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับ หากใครทำเป็นหรืออยู่ไกลจากช่างนะครับ ขี้เกียจที่จะหิ้วไปก็ถ่ายรูปตัวนี้ไปแล้วไปหาซื้ออะไหล่ นะครับ บางคนหิ้วไปทั้งยวงเลย ช่างบอก 400-500 นะครับในการซ่อม จริงๆ ซื้อตัวนี้ไม่กี่บาทเองนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนเองได้ นอกเสียจากว่าตัวนี้ไหม้นะครับ ถ้าเหม็นไหม้นะ ตัวไหม้หรืออะไรเงี้ย เราก็ซ่อมไม่ได้แล้วครับ ถ้ากรณีที่เหม็นไหม้อะแปลว่าขดลวดไหม้หรือใช้งานหนักอะไรเงี้ย ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ไหม้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าไอ้ใบพัดเนี่ยมันหมุนเบา ถ้ามันหมุนเบามันเกี่ยวกับตัวนี้สันนิษฐานได้เลยเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ สามารถเอาตัวนี้ถ่ายรูปเนี่ยถอดหรือไม่ก็ถอดไปเลย ถอดตัวนี้ไปแล้วไปเทียบหาซื้อนะครับ ถ้าใครถอดไม่เป็นนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปแล้วเอาโทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูปแล้วไปให้เขาดู แล้วก็เอามาเปลี่ยนเองนะ วิธีการถอดก็เข้าไปดูใน YouTube ศึกษาเอานะ ผมก็นี่แหละ ค่อยๆแกะโน่นแกะนี่แกะนั่นนะครับ จนเปลี่ยนเองได้ โอเค ไว้เป็นความรู้ไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนหรืออยากจะเปลี่ยนเองนะครับผม ครับผม โอเค ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ที่สามารถทำเองได้นะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม